สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเฮียบอยพระแท้ มาแบ่งปันพระดีพระดังพระเด็ดให้พี่ๆบูชากันนะครับ พระเครื่องนะฮะของเรารับประกันแท้สวยทุกองค์ทุกชิ้นนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถโทรมาสั่งจองกันได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ เก้าศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ศูนย์หกสี่ เก้าศูนย์แปด สามศูนย์ศูนย์ห้า นะฮะท่านไหนที่จดไม่ทันไม่เป็นไรนะพี่นะ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้หน้าจอด้านบนเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามากันจะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะฮะชิ้นนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมลงรักรุ่นแรกๆเลยนะครับ ยุคต้นนะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ชะลูดนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยแล้วกันนะพี่นะ จะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆกันนะครับ นี่ฮะยุคต้นนะครับ ลงรักปิดทองสวยๆแบบนี้นะครับ พิมพ์ชะลูดนะพี่นะ พิมพ์นิยมนะฮะพิมพ์หลักของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะพี่นะ นี่ครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ ยุคต้นนี่คือสองสี่กว่านะครับ สองสี่ สองสี่ต้นๆเลยนะครับ ไม่แน่ใจปีนะครับนะ เพราะว่าสร้างมันมาหลายปีนะครับนะ แต่ก็แต่ก็จะเป็นยุคต้นยุคแรกเลยนะครับ ชุดนี้นะฮะ เนื่องอ่ามาจากแบบนี้นะครับเนาะที่บอกว่าเป็นยุคต้นนะครับ คือหลวงพ่อนะฮะนี่ครับ ถักสายสิญจน์นะครับ ถักสายสิญจน์รัดองค์แบบนี้นะฮะ รักที่ลงนี่คือเก่าแห้งนะครับ ผมคัดมาให้แต่แบบสวยๆสมบูรณ์กันเลยนะครับ นี่ครับ ปิดทองเต็มองค์นะฮะ ตะเข็บข้างสวยๆแบบนี้นะครับ รักเก่านะพี่นะรักร้อยปีนะฮะพวกนี้นะครับ ก็จะเนี่ยครับตามนี้เลยนะครับ แห้งเก่านะครับร่อนแต่ว่าไม่ได้ร่อนมากอะไรนะพี่นะ ก็ตามสภาพการเก็บนะครับ พระผงนะพี่นะเนี่ยฮะ พิมพ์นี้นะครับที่บอกว่าเป็นพิมพ์นิยมเพราะว่านี่ครับพิมพ์ชะลูดนะฮะหน้าผากบุ๋มนะพี่นะนี่ครับตรงหน้าผากเนี่ยก็จะมีรอยยุบนิดนึงนะพี่นะ ตะเข็บข้างนะครับ เนื่องจากการมาเป็นผงผงแบบประกบนะฮะนี่ครับประกบแบบนี้เลยนะฮะ รอยตะเข็บข้างก็จะมีให้เห็นค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ นี่คือยุคต้นนะพี่นะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ถักสายสิญจน์สวยๆแบบนี้นะฮะถักห้านะพี่นะนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับอ่าทุกองค์เลยนะฮะลักษณะนี้จะเป็นกันแทบทุกองค์นะครับ ที่เป็นยุคต้นเนาะเพราะว่าพวกนี้เป็นถักสายสิญจน์ด้วยมือนะครับ รักสวยนะครับ ทองเก่าเดิมๆแบบนี้นะพี่นะรักร้อยปีพี่คิดดูนะฮะสภาพนี้ผมบอกได้เลยว่าถือว่าสมบูรณ์และสวยมากๆเลยนะครับ วันนี้คัดแบบสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆนะพี่นะ มีไม่เยอะนะครับ มีไม่มากนะพี่นะ แบ่งปันกันแบบเบาๆด้วยนะครับ นี่ฮะปิดทองแท้ปิดทองเดิมๆแบบนี้เลย สวยทุกองค์สวยทุกชิ้นนะครับรับประกันให้ด้วยนะพี่นะ แท้สวยทุกองค์ทุกชิ้นเลยนะฮะ หลักเดิมๆแบบนี้นะครับ มีถักสายสิญจน์ให้แบบนี้ทุกองค์เลยนะฮะ แล้วก็คือนี้ครับวิธีการคือการถักสายสิญจน์ลงรักนะพี่นะ ถักสายสิญจน์แล้วลงรักทับเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะ แบบนี้ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์มากๆนะฮะ ด้วยความที่เป็นยุคต้นเนี่ยหายากอยู่แล้วนะพี่นะ นี่ครับ อ่าวันนี้นะฮะคัดพิเศษมาให้พี่ๆกันเลยนะครับสิบองค์เท่านั้นนะพี่นะ แค่สิบองค์เท่านั้นนะพี่นะรีบได้รีบเลยนะครับของเรานะครับรับประกันแท้ให้ทุกองค์ทุกชิ้นนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสั่งจองกันได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้านะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้แล้วนะฮะบนด้านบนของจอนะพี่นะ พิเศษสำหรับพี่ๆที่เข้ามาชมไลฟ์นี้เลยนะครับบูชาหนึ่งองค์วันนี้นะฮะหกร้อยบาทนะพี่นะสององค์ หนึ่งพัน บาทนะครับมีพร้อมบริการให้พี่ๆด้วยนะฮะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะพี่นะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆนะพี่นะแล้วก็ของที่แบ่งปันกันแบบราคาเบาๆชิวๆเลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ